วันประกาศชัยของพระอนันตชิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอกบุรุษ เมื่ออุบัติขึ้นในโลก ย่อมอุบัติเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของมหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เอกบุรุษคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เดือนนี้เป็นเดือนวิสาขมาส เป็นเดือนแห่งชัยชนะ ที่ไม่มีวันกลับแพ้ ของพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลาย เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงชัยชนะของพระพุทธองค์ ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6เราจะมาพร้อมใจกัน รำลึกถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงมีเหนือพญามารในวันนั้น เรื่องมีอยู่ว่า ในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้นั้น พระองค์ประทับนั่ง อยู่ที่โคนต้นอัสสัตถพฤกษ์ ทรงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีพระทัยตั้งมั่น ประทับนั่งคูบัลลังก์ โดยตั้งสัตยาธิษฐานว่า แม้เนื้อและเลือดในสรีระเรา จะแห้งเหือดไปหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะไม่ลุกจากที่เด็ดขาด พญามาร ล่วงรู้ถึงความคิดนั้นก็ทนไม่ได้ จึงรวบรวมเสนามาร และไพร่พลมารทั้งหมด ยกทัพมาขัดขวางพระบรมโพธิสัตว์ เทพบุตรมาร ขี่ช้างคิริเมฆ สูง150 โยชน์ เนรมิตแขนตั้งพัน ถืออาวุธนานาชนิด พวกหมู่มารที่เหลือ ล้วนมีรูปร่างน่าสะพรึงกลัว ต่างมุ่งมาจู่โจมพระโพธิสัตว์จากทิศทั้งสี่ ขณะเดียวกันนั่นเอง เทวดาในหมื่นจักรวาล กำลังพากันกล่าวสดุดีพระบรมโพธิสัตว์ โดยมีท้าวสักกะเทวราช ยืนเป่าสังวิชยุทธ ซึ่งมีขนาดประมาณ120 ศอก พญาการนาคราช ยืนพรรณนาพระคุณของพระบรมโพธิสัตว์ ท้าวมหาพรหม ยืนกั้นเศวตฉัตร เมื่อเหล่ามารจู่โจมเข้ามาใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทวยเทพทั้งหมด ก็เกิดอาการขนพองสยองเกล้า ตกอกตกใจกันไปหมด รีบเผ่นหนีไปสุดขอบจักรวาล พระบรมโพธิสัตว์ ถูกทอดทิ้งอยู่เพียงลำพังพระองค์เดียว ไม่มีใครเป็นที่พึ่งได้ จึงทรงรำพึงว่า มารเหล่านี้ ยกทัพมามากมายใหญ่โต เพราะมุ่งหมายทำลายเราผู้เดียว ในที่นี้นะ เราไม่มีพวกพ้องบริวาร มีแต่ทศบารมีเท่านั้น ที่เป็นเสมือนบริวารชน ที่เราชุบเลี้ยงมาตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้น เราควรทำบารมี30 ทัศ ให้เป็นยอดขุนพล เอาศาสตรา คือบารมีนั่นแหละ ประหาร กำจัดหมู่พลมารนี้ให้ได้ ทรงนึกถึงบารมีทั้ง10 ทัศ รวมไปถึงอุปบารมี และปรมัตถบารมีเป็น30 ทัศ พระองค์ไม่ได้หวาดกลัวอานุภาพของพญามารและเสนามารเลย แม้พวกเสนามารจะเปล่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สะเทือนไปทั่วทั้งภพสาม หวังจะทำให้มหาบุรุษหวั่นไหว แต่ก็ไม่อาจเข้ามาใกล้พระมหาบุรุษได้ จึงพลันบันดาลให้เกิดพายุใหญ่ พัดมาจากทั่วสารทิศ มีกำลังลม สามารถทำลายภูเขาใหญ่สูงถึง2 โยชน์ ให้สลายไปในทันที แต่ลมนั้น กลับไม่อาจทำอันตราย แม้จีวรของพระมหาบุรุษ ให้ไหวได้ พญามาร ได้บันดาลให้เกิดมหาเมฆ ทำหาฝนให้ตกลงมา น้ำฝนไหลนองไปทั่ว แต่ก็ไม่อาจทำให้แม้จีวรของพระมหาบุรุษเปียกได้ ขณะนั้นเอง พญามารได้บันดาลให้ ฝนถ่านสีแดงร้อนแรงราวกับไฟนรก แต่เมื่อตกลงมา ก็กลับกลายเป็นทิพมาลา บูชาพระมหาบุรุษ พญามาร จึงบันดาลให้ฝนชนิดต่างๆตกลงจากอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประหาร ถ่านไฟ ไฟนรก ฝนทรายฝนโคลน และฝนน้ำกรด แต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ เมื่อพญามาร ไม่อาจทำอันตรายมหาบุรุษ ด้วยฤทธิ์ของตนได้ ก็โกรธมาก เร่งไพร่พลให้ไปจับพระมหาบุรุษ มาประหารให้ได้ ตัวพญามารเอง ก็ไสช้างคิริเมฆเข้าไปที่ต้นโพ ประกาศว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ รัตนบัลลังก์นี้น่ะไม่ควรแก่ท่าน ควรแก่เราต่างหาก พระมหาบุรุษตรัสว่า รัตนบัลลังก์นี้น่ะ บังเกิดขึ้นด้วยบุญของเรา หาได้เกิดเพราะบุญของท่านไม่ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ยอมลุกเด็ดขาด พญามารขู่ว่า ท่านไม่รู้จักกำลังของเรา